มื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอบัวใหญ่จ้าพี่น้อง เลาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ปลาทู มื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องเลาะอยู่ไอ้บรรยากาศนัดเช้าของอำเภอบัวใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาจ้า ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาย่าง ปลาแห้งปลาย่างเฮามัดจักบาทเอื้อย
มันอร่อยค่ะ
มัดละหนึ่งร้อยบาทจ้า เป็นปลาดุกหรือว่าปลาคอจ้าพี่น้อง แต่ว่า
จ้าปลาดุกสามสิบค่ะ
ปลาดุกสามสิบบาทจ้า แต่ว่าปลาคอหรือว่าปลาช่อนเราสิขายมัดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้า ปลาแห้งปลาย่างเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง ขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่าไข่หงส์กล้วยทอดมีหมดจ้า อาหารทะเลเฮามื้อนี้โลละสองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่น้อง หรือว่าสิเป็นกุ้งถาดละหนึ่งร้อย ปลาหมึกก็ร้อยหนึ่งคือกันจ้า ผัก ถ้าพูดก็สิเป็นพวกผัก พวกพริก พวกมะเขือ หมากแตงจ้าพี่น้อง หมากโง่งิ้ว คนกำลังยึงยางยึงยางจ้า เริ่มจับจ่ายซื้อของแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศไอ้นัดเช้าของไอ้บัวใหญ่เฮานี่คึกคึกคักแรงจ้า ร้านนี้เพิ่นสิขายกุ้ง กุ้ง กุ้งทอดจ้าพี่น้อง หรือว่าสิเป็น เป็นปลาหมึกย่างจ้า กุ้งทอดกล่องละห้าสิบบาทเท่านั้น คนก็หุ่มเต็มเลย ขายนำก็บ่ทันจ้าร้านนี้ก็ได้ ตลาดนัดเช้าอำเภอบัวใหญ่เฮานี่ถือว่าเป็นตลาดที่ที่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ใหญ่คักจ้า พู้น มื้อนี้ร้อนแดดแรงจ้า ร้อนแดด แดดแรง แรงคักจ้ามื้อนี้พี่น้อง แดดแอมเต็มเลย แต่ว่าก็พาพี่น้องเฮาเลาะคือเก่าจ้า เลาะเบิ่งบรรยากาศตามตลาดนัดเนาะจ้าเนาะ ว่าเพิ่นได้หยังมามาขายแหน่จ้า เทิงรถเทิงคนย่างสวนสนามกันอยู่จ้าพี่น้อง รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่ ร้านนั้นเราขายหยังเนาะอ๋อร้านนี้เพิ่นขายหมากไม้จ้า
เอาลองกล่องมันเป็นช่อแม่มัน
ขายผลไม้
เนี่ย
มื้อนี้มีหมากม่วง หมากม่วงน้ำดอกไม้แม่นบ่ป๋า
มะม่วงน้ำดอกไม้กระต้อย
หมากม่วงน้ำดอกไม้กระต้อยจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักม่วงแก้วบักม่วงใหญ่บักม่วงมันมีหมดบักถั่วดินก็มีบักฟ้าลั่นก็มีจ้าหมากสีดาก็มีล่องกองก็มีจ้าพี่น้องร้านนี้แล้วสิเอาหมากไม้แนวเว้ยสมเขียวมาดีดีจ้าพุ่นมะขามป้อมยกขึ้นน้ำลายสาวสอนผ้ารอกระแตกแล้วแต่ว่าเราขายดีดีจ้า เพราะว่าเราเอามาสดๆใหม่ๆรอบต่อรอบเลยร้านนี้ แล้วก็เราขายกิโลหนึ่งเราเราขายบ่แพงจ้ะเราขายพอฟังหันเข้ามาร้านเรานั่นสิสิอยู่ก่อนหมู่จ้าพี่น้องเข้ามาสิตำเติงเลยเพราะว่าเพิ่นอยู่หม้องสามแยกจ้าพุ่น คนกำลังลังลังลงมาแล้วจ้าพี่น้องเริ่มลังไหลเทเข้ามาแล้ว ลูกค้าเราก็จะเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยจ้าพี่น้องเพราะว่าผลไม้เราเราสดอีหลี
ว่าโลละสี่สิบแม่เต็มทุกเม็ด
ถั่วก็มีมื้อนี้ถั่วต้มเราก็ได้มาคือกันจ้าโลละสี่สิบบาทเราขาย
โลละสี่สิบถูกๆครับ
อันนั้นเพิ่นขายหยัง ล่องกองคือกันจ้าทางนั้นเพิ่นก็ขายล่องกองคือกัน กระเพาะปลา กระเพาะปลามื้อนี้ขายทันบ่อ้ายกระเพาะปลา วันนี้ขายทันไหม <laughs> ขายน้ำบ่ทันจ้าพี่น้องหมดแล้วมื้อนี้หมดจักหม้อแล้วอ้ายหมดจักหม้อแล้วกระเพาะปลาเฮานี่
ขายดีมากครับ ตอนนี้ถังที่เจ็ดนี่แหละ
หม้อที่เจ็ด <laughs> ขายไปได้จังไดจ้าพี่น้องนี่ล่ะหม้อที่เจ็ดบ่แม่นหม้อน้อยๆเด้จ้าแซ่บของเราเป็นไอ้เพิ่นสิขายง่ายจ้าเพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บจ้าพี่น้องเราสิมีลูกค้าประจำเลยบ่ต้องไปเว้ายากมื้อนี้ขายสองคนยังบ่ทันเลย
ครับ
ถุงละจักบาทก็อ้าย
สี่สิบห้าสิบค่ะ
สี่สิบบาทจ้าแล้วแต่เฮาสิสั่งสี่สิบห้าสิบบาทตัก
ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบ
ธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทตักอยู่ไวๆอยู่หัดอยู่ไวๆอยู่จ้าพี่น้องบ่ทันจังไดก็บ่ทันจ้ามื้อนี้คนหลายแฮงมื้อนี้ขายดีๆได้เด้อให้มันหมดซุแนวซุอย่างเด้อให้ได้เมียตลอดเปล่าเด้อมื้อนี้ <laughs> ด้านพุ่น ฮะ อยู่ใน YouTube จ้าสาวสอนพารอเข้าไปเลย อันนี้แล้วสิขายพวกไอ้เครื่องนอนจ้าพี่น้อง เป็นบ่ว่าสิเป็นพวกไอ้ผ้าห่มปลอกหมอนมีหมดจ้า จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนะจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นั่นล่ะจ้า หมู หมูสด หมูสดไอ้โลละร้อยสี่สิบบาทจ้าพี่น้องผู้สนับสนุนเต็มร้านเลย ผู้ใดสิเอาไปทอดไปผัดไปหยังได้หมดจ้า กล้วยแปดสิบร้อยหนึ่ง หน่วยใหญ่ๆงามๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขายดีไหมวันนี้ขายดีบ่ คนนำบ่ทันจ้าพี่น้องเราขายข้าวโพดอบเนยจ้า ข้าวโพดอบเนย ถ้วยละยี่สิบห้าบาทจ้าข้าวโพดอบเนยถ้วยละยี่สิบห้าบาทพอนั่นจ้าพี่น้องแซ่บพร้อม จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงด้วยจ้าสวัสดีจ้า ขนมถังแตกจ้าพี่น้อง คนหุ่มคักหุ่มแน่ หุ่มคักหุ่มไรหุ่มคักหุ่มแน่ ร้านนี้คือขายดีก็มูแท้ <laughs> ขนมถังแตกจ้าพี่น้องขายดีก็มูลูกค้าได้ยืนเข่าแถวรอเลี้ยงคิวเลย ขนมถังแตก แผนกขูด <laughs> เหมือนเดิมมื้อนี้มาสามคนแผนกขูดจ้าพ่อแม่แล้วก็น้าเพิ่นเพิ่นมาขูดซอยกันจ้าพี่น้องก็สั่นขูดบ่ทันแจ้จ้าต้องมีแผนกขูดบักพร้าวทั้งหากจ้าพี่น้อง ขายดีคักมื้อนี้